คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาสปอย และอาจมีข้อมูลบางส่วนที่ผิดพลาดประการใด ทางผู้จัดทำต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ Youngstory ครับ วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับเรียกเขาว่าอีกากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เราขอยกซูซูรันออกไปจากอกเราก่อนนะครับ แล้วเรามาพบกับโรงเรียน Housen กับแก๊งโลนซ่าของเขากันอีกนิดหนึ่งและเป็นอีกครั้งครับที่เราได้มีโอกาสที่จะเล่าถึงผู้นำ Housen กันอีกยุคหนึ่งนะครับ ก็คือยุคของภาค Zero นั่นเองในภาพยนตร์นั่นเองนะครับผมในภาค 2 นะครับ นั่นก็คือ Narumi ไทกะนะครับ ชายที่ขึ้นชื่อว่าทัศยบิโตะให้การเคารพนับถือนะครับ Narumi ไทกะเป็นนักเรียนรุ่นที่ 23 ของโรงเรียน Housen ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ชุด Crows Zero 2 และ มังงะในชื่อเดียวกัน โดยนักแสดงที่ได้รับบทก็คือคุณโนบุอากิ คาเนโกะ ปัจจุบันก็อายุล่อไป 38 ปีแล้วนะครับ Narumi เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความจงรักภักดีและพร้อมจะสานต่อเจตนารมณ์ของมาคิโอะบิโตะอย่างเต็มเปี่ยม เขานั้นเป็นนักสู้ที่เกียรติการใช้อาวุธในการต่อสู้เป็นอย่างมากนะครับ เพราะโดยเฉพาะการใช้มีดสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่บิโตะถูกคาวาเนชิใช้มีดแทงจนเสียชีวิตลง และมักจะยกย่องคู่ต่อสู้ที่สู้อย่างสุดกำลังว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริง เราจะได้เห็นสปิริตของ Narumi ที่มีให้กับคู่ต่อสู้ของเขาในหลายๆครั้งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กับการต่อสู้ในช่วงท้ายกับเกนจิ ที่เมื่อเกนจิมาถึงด่านฟ้าของ Housen เพื่อที่จะวัดตัวตัวกับ Narumi Narumi ก็มีการโยนขวดน้ำให้เกนจิได้ดื่มดับกระหายก่อนที่จะซัดกับ Narumi
よく来たな。
ก็ถือว่าเป็นชายอีกคนหนึ่งนะครับที่มีสปิริตเต็มเปี่ยมในเรื่องการต่อสู้ และก็เป็นชายอีกคนหนึ่งครับที่ได้พูดกันไปแล้วว่าเป็นชายที่ทัศยบิโตะให้การเคารพนับถือนั่นเอง โดยเมื่อช่วง Narumi อยู่ปีที่ 1 นั้นเขาได้ ร่วมสงครามการปะทะกันระหว่างซูซูรันและ Housen ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันที่บิโตะถูกแทงจนเสียชีวิตลง หลังจากนั้น Narumi ก็ได้พิสูจน์ตัวตนมากมายในการขึ้นมาเป็นผู้นำแห่ง Housen เพราะหลังจากที่บิโตะเสียชีวิตนักเรียน Housen หลายๆคนก็ต่างหมดความเลื่อมใสกับผู้นำของเขาไป จน skip time มาถึงช่วงปีที่ 3 กับการมาถึงของทัศยะบิโตะ บิโตะคนกลางแห่งตระกูลบิโตะนะครับ ซึ่ง Narumi ได้บอกกับทัศยะให้คอยเฝ้าดูการต่อสู้ของ Housen และซูซูรันให้ดีนะครับ ก่อนที่จะไปเปิดสงครามกับซูซูรัน Narumi ต้องทำการรวบรวมเหล่านักเรียน Housen และเรียกคืนความศรัทธาต่อตำแหน่งผู้นำกลับคืนมานะครับ Narumi ได้พิสูจน์ตนเองโดยการเอาชนะเบอร์ 2 แห่ง Housen ในตอนนั้นอย่างมาโทบะโทชิลงได้ และหลังจากที่สงครามได้เริ่มต้นขึ้น เนื่องจากพี่เกนจิของเราไปเปิดนักเรียนคนหนึ่งของ Housen นะครับผม ก็เป็นอันว่าเขาได้ทำลายสนธิสัญญาจุดทะเลาะวิวาทของ2โรงเรียนนี้ไป จึงได้เข้าทาง Housen ครับที่จะจ้องล้างแค้นซูซูรันมาอยู่แล้ว อยากให้ไปดูฉากที่พวก Housen คิลเลอร์ไล่เก็บพวกตัวหัวหัวของซูซูรันนะคือในหนังสนุกมาก เราจะได้สัมผัสความน่ากลัวของแก๊งโลนซ่าว่าพี่แกพอเอาจริงก็โหดเหมือนกันเนอะ พอมาถึงช่วงท้ายของเนื้อเรื่องภาค Zero 2 เราก็ได้เห็นการต่อสู้ระหว่าง Narumi กับเกนจิ ซึ่งผลสุดท้าย Narumi ก็ได้พ่ายแพ้ต่อเกนจิลงนะครับ เป็นอันปิดตำนานของ Narumi ในฐานะผู้นำของ Housen ลงไปอย่างปริยาย ซึ่งมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากเว็บแฟนโดม นั้นได้มีการกล่าวถึงว่า Narumi นั้นระดับพลังของเขาน่าจะพอๆกับเซริสวะนะครับ และเก่งกว่าคุมะกับมาโทบะขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม เอาจริงๆแล้วก็เป็นตัวผู้นำอีกคนหนึ่งที่ถ้าถามว่ากิมมิคเขาเท่ไหมก็โอเคนะ คือเขาเป็นคนที่มี gimmick character ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นชายที่มีสปิริตในการต่อสู้สูง เป็นชายที่ยกย่องคู่ต่อสู้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม แล้วก็เกียรติการใช้ลูกเล่นเล่ห์กลอุบายต่างๆ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ มาคลิปสั้นๆนะครับ แต่ก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ